สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาที่ตลาดนัดนินจานะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูของกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
คลิปนี้จะมีบางช่วงบางตอนที่เราต้องเอามาพากย์เองจากเดี๋ยวเราจะติดลิขสิทธิ์เพลงในคลิปนินจาเก่าชลบุรีเนี่ยของมือสองเนี่ยแบบครบครันแทบทุกประเภทเวลาเรามาที่นี่มักจะหาของกระจุกกระจิกที่เป็นของมือสองเช่นนาฬิกาแบบนี้แหละสังเกตนะร้านกองนาฬิกาแบบนี้เพียบเลยทุกคนไปฮะเราไปลุยร้านอื่นกันต่อ
เอง เสียง ตลาด จะมีของ มี แต่เวลา เรา อย่างเช่น เรา ร้าน มี อันนี้อะไรอ่ะแต่อันนี้เอาบ้าเนี่ย เอาบ้าคอส ไหนขอดูหน่อยนี่หาหมวก เฮ้ยอันนี้สวยอะเนี่ย แต่ว่าแบบนี้มันไม่แท้ไง วันดัช เฮ้ยมีคนกระเป๋าเป็นเทน
ร้านนี้เนี่ยทุกคนนาฬิกาสายสเตนเลสที่เพียบเราเห็นนี่มีหลายแบรนด์เลยนะไซโก้มิโดก็อื่นๆที่เราไม่รู้จักเหมือนกันนาฬิการ้านเขานี่ดูคลาสสิกจริงๆนะได้ตอนที่เราไป
คน เลย พวก แล้วก็ นาฬิกานะ พ่อค้า
นี่กำลังติดลูกค้าอีกเจ้าอยู่เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับพ่อค้าเนี่ยทุกคนน่าสนใจมากๆรอบหน้าเลยต้องหาโอกาสไปคุยกับพ่อค้าซะแล้ว
เรา เนี่ย ไว้ ไปฮะทุกคนไปร้านอื่นกันดีกว่า ใช่ปะใส่ไม่ได้ เอวมันเกินหนึ่งไง
Ого, ничего себе. А чё, как, где? Ага, ну видишь, я что-то
มีเฟียวๆไหม
не очень настроение.
ชิโน่อ๋อ ชิต้า
Ну, что-то, да, такое.
นี่ก็สวยเอ้ยนี่ก็สวยเนี่ย
Катан жизни какой-то.
แต่มันเอวใหญ่เนาะ เฮ้ยนี่โปโลเว้ยนี่โปโลโปโลโปโล
Ну, типа,
เฮ้ยรับ เอวเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าขาเล็กปะ ถ้าเป็นขาสั้นน่าจะ work กว่าสำหรับตั้มนะ
Ну, вообще у меня в последнее время такое.
ทุกคนดูนี้250นะแต่สวย หนึ่งพาราเดียม เยี่ยม พาราเดียม ทุกคนแล้วที่เนี่ยใหญ่มากเลยแบบโอ้ยอลังการจริงๆของเยอะมากทุกคน เฮ้ยหนึ่งซื้อไปเล่น สมัยเด็กๆเลยเนี่ยอันเนี้ย เฮ้ยอันนี้สวยนะเนี่ย คือที่เนี่ย feel เขาจะคล้ายตลาดไทยนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าร้านเนี่ยมันก็จะแตกต่างเรากันไปบ้างใครยังไม่เคยมาเนี่ยที่เนี่ยเขามีทุกวันศุกร์ตอนเย็นแล้วก็มีเช้าวันเสาร์นะวันเสาร์ต้องมาแต่เช้า
เนี่ยทุกคนไอ้โคตัวนี้สวยไหม
ลาย
นี่สวยเลยเสื้อนี่มีรอยเปื้อนสีด้านหลังนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมา
ได้ เดี๋ยว
custom ใหม่รับรองนี่เฟี้ยวแน่นอนทุกคน
ว่า
พ่อค้านี่บอกเราว่ามีคนมาลื้อไปเยอะแล้วช่วงเย็นแสดงว่าจะต้องมีเด็ดๆอีกเยอะเลยแหมเสียดายเนาะเรามาช้าไปหน่อย
ไม่มีไฟใช่ไหมพี่
นะ
มาอย่างนี้เลยใช่ไหม
มีไฟแค่นี้ครับ
มีคนมาลื้อไปยังไงพี่
โอ้ยซื้อไปเยอะแล้วครับ
โอ้เสียดายเนี่ยมาไม่ช้า
ซื้อ แต่มีที่คราวหน้ามาอีกเดี๋ยวชุดใหม่ๆมาลงเรื่อยๆแหละ
ผมไม่อยู่นี่ไง อยู่กรุงเทพไงนานๆทีผมมา
แล้วรอ
มีเฟี้ยวๆด้วยเหรอพี่ขายที่ไหนบ้างครับ
นี่ไง
ขายที่ไหนบ้างพี่ ขายตรงนี้หรือว่าไปหรือว่าแล้วแต่จุดครับ
ตัวใหญ่ก็มีครับผมเลือกดูเลย
ไหนขอดูดิ
ลอตเตอรี่ก็มีนะครับ
เฮ้ยอันนี้สวยว่ะ วัช อ๋อขายอ๋อร้านเดียวกันใช่ไหมฮะ
ร้านเดียวกันครับผม
ส้ม ลายสวยเชียว โฟกัสกันนะ เห็นอีกแล้วแต่ว่าไม่น่าติดขอลองแกะดูดิ ติดไหม ไหนดูซิ โหอย่างเงี้ยเหรอ คนอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะรอดนะเพราะว่าเราเคยได้มาสภาพดีกว่านี้ เครื่องข้างในมันไม่ค่อยดี เนี่ยที่ทุกคนกำลังเห็นนะพ่อค้าบอกว่าเรือนละ10 บาท เราจะได้อะไรเพิ่มอย่างนี้เนี่ย เจอเบบี้จีสักเรือนดีไหม มันไม่ติด เคยทำแล้วมันไม่ติดอะไร ล็อกซี่เหรอ เฮ้ยทุกคน นี่มันล็อกซี่อะเนี่ย เฮ้ยนี่มันของแท้นะ เฮ้ย น่าจะล็อกซี่นะ แป๊บนึง โทษนะครับ
อยากได้อะไรเลือกดูก่อนเลยจ้า
นี่ขอดู อ๋อนาฬิกาอะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้อะไรอันนี้ไม่รู้อะไร นี่อาร์เซนอลนะเนี่ย ทำเป็นอาร์เซนอล เดี๋ยวเข้าไปดูนาฬิกาด้านใน โทษนะครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ซื้อหน่อยค่ะ
เลือกเลยจ้า
เรือนเท่าไหร่ล่ะครับพวกเนี้ย
เรือนละ40จ้า
40 บาท
ถ้าซื้อเยอะพี่ก็ลดไปอีกแหละต้องนั่นหรอกคือยิ่งเหมาหมดยิ่งลดไปใหญ่
ให้เจอก่อนให้เจอที่ชอบก่อนยังไม่ <laughs> ต้องยังไม่เจอที่ชอบเดี๋ยวขอดูนะครับ
จ้ะ เลือกกันเลยจ้ะเลือกดูก่อนได้นะจ๊ะ
วันนี้เราเจอนาฬิกาหลายร้านนะ นี่ใครเคยเห็นไหมสมัยพ่อเราเนี่ย
ครับ 10 บาทจ้า
เฮ้ยนี่ทุกคนนี่เครื่องในตำนานนะเนี่ย ที่มันจอมันหมุนได้ไงไอ้ที่ไม่ใช่จอที่มันกล้องมันหมุนได้ เนี่ยเครื่องในตำนานเลยเนี่ย โอ้มันสวยอยู่นะ โอ้ทุกคนดูนี่ดูนี่ดูนี่กองนาฬิกา โอ้ เพียบเลย เรือนเท่าไหร่ครับเนี่ย
เรือนละ20เลยครับผม
20 บาท3 เรือน50เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโอ้ หาดิหาสิ มันไม่ค่อยตีดพวกเนี้ย เดี๋ยวนะขอตั้งดีๆก่อน นี่ทุกคนพูม่าแต่ว่าไม่น่าจะแท้น่าจะพอเอาไปทำอะไรได้ ดูก่อน เวอร์ซาเช่แต่ว่าไม่แท้ เมื่อกี้เห็นเรือนไหนวะ นี่เป็นเรือนแบบ นี่ของจีน ส่วนใหญ่เป็นนาฬิกาจีน ดูสิ โอ้ นี่เอาไปตัดได้เนี่ย ซื้อไปไปขายตัว50 <laughs> เราซื้อพวกนี้ไปเขาขาย60 บาทเราไปขายตัวละ50
ใช่เขาทำกันอย่างนี้
ก็ไม่รู้ ก็นึกว่าแบบว่าตัวนั้นน่ะมัน 100
ของผู้หญิง
สโนปี้ เนี่ยอย่างที่บอกมาที่เนี่ยแบบของกระจุกกระจิกเยอะมากต้องแบบว่ารื้อหาดีๆนี่อย่างร้านนี้ นาฬิกา เต็มเลย ว่า เต็มเลย ทุกคนตอนนี้เราเดินมา2 ชั่วโมงแล้วอะเรายังเดินที่นี่ไม่ทั่วเลยอะแบบที่นี่กว้างมาก มาเหอะใครที่ยังไม่เคยมานะลองมาดู ทุกคนแล้วดูนะใครที่สายเบ็ดนะดูดิ เต็มเลย โทษครับ โหอุปกรณ์ตกปลาเพียบ ให้สนูปี้แล้วสนูปี้ อะไรนะ
ทุกคนแล้วตรงนี้เราเปิดเสียงไม่ได้สังเกตอะไรมืดๆไหมตรงนี้มีซีดีดราก้อนบอลเพียบเลยของร้านเขาบอกไปเหมาบ้านมาโอ้ยถ้ามันเป็นการ์ตูนเป็นเล่มๆนะจะขนกลับบ้านให้หมดฟรีเซอร์เนี่ยดูตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยนะทุกคนนี้น่าจะผ่านมาประมาณ30
แต่ เจ้า โห เรา อย่าง เรา ตอน
ปีได้แล้วมั้งไม่อยากนับเลยเนาะ
ทุกคนเมื่อกี้มันเป็นความทรงจำวัยเด็กจริงนะดราก้อนบอลที่เขาขายแผ่นละ20เองแต่ว่าเราอ่ะมีที่เก็บที่บ้านไงเราก็เลยไม่ได้เอามา แต่ว่าโหถ้าใครเก็บได้นะจำ
และเราก็มาแวะร้าน FC ช่องเราชอบกางเกงทรงนี้มากเลยทุกคนตอนซื้อกลับมาใส่ที่บ้านขามันเล็กไปนิดนึงเลยจับมาขยายขาสวยเลย
เรา แต่ ขา เรา เนี้ย เดี๋ยวขยับดูอีกร้านหนึ่ง นี่ร้านนี้เคยได้ คาซิโอเอ้ยไม่ได้คาซิโอเคยได้เบบี้จีจากร้านนี้ อันนี้อะไรอ่ะนี่ทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ออกของนาฬิกาจีน ไม่มี โทษนะครับพี่ขอดูนะ ทุกคนนี่มัน material ชั้นดีมาก เอาไว้ทำกระเป๋าทำอะไรได้เนี่ย ดูดิต้องดูก่อนว่า หาเรื่องที่มันหนาๆเนี่ยอย่างเงี้ย
มีหลายแบบเลย
มีหลายแบบ โอ้โห ขอดูหน่อย เฮ้ยแจ๋ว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  อันนี้เป็นพวกตีนตุ๊กแก โทษนะครับ
แท้ค่ะพี่
โอ้ไนกี้หูย
110ค่ะ
อันนี้ยางสวยซะด้วยนะ ไนกี้ ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนั้นเซลล์ให้180ค่ะ ของใหม่ค่ะ
180ของใหม่เหรอครับ
ครับผมนะมีอยู่4
เดี๋ยวเขาดู
ตัว 5 ตัวเหลือแค่นั้นแล้วค่ะ
แป๊บนึงนะครับ ฟิลล่า
เซลล์ให้ราคาเดียวกันเลยค่ะ
สุพรีม
อันนั้น
โทษนะครับขอดูหน่อย
ครับผมดูก่อนได้
คาซิโอ
เดี๋ยวต้องโชว์ก่อน
โตชิบะ
มันมาอย่างนี้นะป๋าของผม พาวัดดวงไปก็ได้ดี ของเรามันขายตามคุณภาพ มาไงเพื่อน เอาไหมคอมพิวเตอร์ ตัวเนี่ย โน้ตบุ๊ก หาสายชาร์จ
และคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็ถ้าชอบนะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจฝากกดติดตามด้วยใน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็มีใน IG ด้วยนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละ วันนี้อาจจะพูดได้ไม่มากเพราะว่าหลายๆร้านเนี่ยเขาเปิดเพลงเสียงดังมากนะครับเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์วันนี้ไปก็ละบ๊ายบาย